สวัสดีค่ะทุกคนโมนะคะ จากช่อง Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็ทำมาเพื่อใครหลายๆ คนที่อยากจะมีปืนพกกระบอกแรกนะคะ ว่าเราควรจะเลือกซื้อยังไง แล้วก็ราคาแต่ละรุ่นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเป็นมาเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์การใช้งานนะคะ เพราะว่าปืนพกเนี่ยก็มีหลายๆ ขนาดหลาย ๆ แบบนะคะ วัตถุประสงค์ที่ออกมาเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะคะสำหรับปืนพกตรงหน้าโมนะคะ ก็จะมีระบบแมกกาซีนแล้วก็ ลูกโม่นะคะ ส่วนขนาดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ขนาด full size นะคะ compact sub compact ไปถึง micro compact เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมาแนะนำเริ่มต้นที่ปืนแมกกาซีนนะคะ เป็น full size ก่อนนะ นะคะ full size เนี่ยก็จะขนาดลำกล้องอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 5 นิ้วนะคะ ตรงหน้าโมตัวนี้ก็จะเป็นตัว CZ Shadow นะคะ อันนี้ Shadow 2 ปืนเคลียร์นะคะ เดี๋ยวขอใส่แมกกาซีนเพื่อให้ดูมิติปืน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปืนที่โมใช้ในการแข่งขันเป็นประจำนะคะ ก็คือ full size เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นสำหรับพวกนักกีฬานะคะ จริงๆแล้วปืน full size เนี่ยก็จะเริ่มต้นมาตั้งแต่คือออกแบบมาเพื่อทางการทหารนะคะ ก็คือให้พกเห็นชัดเจนเลยนะคะ ใช้งานง่าย สำหรับ CZ นะคะ เริ่มต้นเลยก็คือ Shadow 1 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 กลางๆนะคะ จนถึง Shadow 2 พวกนี้ก็คือ 90,000 กลางๆ ถึงแสนนะคะ แล้วแต่ร้าน แล้วก็จะมีรุ่นนะคะ พวก Orange นะคะ ที่ประกับสีส้มๆเนี่ยก็จะประมาณแสนต้นๆไปนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีอีกทรงหนึ่งก็คือทรง 1911 นะคะ ที่นิยมต้นตำรับเลยก็คือ Colt Government นะคะ อันนั้นก็จะลำกล้องประมาณ 5 นิ้วนะ แล้วก็จะมีแบรนด์ Kimber พวกแบรนด์อเมริกาเนี่ยก็คือจะราคาอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นประมาณ 100,000 จนถึงแสนกลางๆไปนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นสูงๆไปอีกนะ แล้วก็จะเห็นถูกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นRock Island นะคะ สวัสดิการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 39,000นะคะ ก็จะมีปืนอีกระบบหนึ่งก็คือระบบเข็มพุ่งนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือก๊อกนั่นเองนะคะ ก๊อก full size ก็จะเป็นรหัสที่นิยมคือ 17 นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 75,000 ถึง 80,000 นะ สำหรับขนาดลูกกระสุนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ลูก 9 มม ลูก.45 .38 ซูเปอร์นะคะ แต่ว่าลูกที่นิยมกันเนี่ยก็คือจะเป็นลูก 9 นะคะ เพราะว่าหาง่ายนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยก็ไว้ใจได้ ในเรื่องของราคาเนี่ยก็ราคา ถูกที่สุดนั่นแหละนะคะสำหรับปืนที่เอามาใช้แข่งขันเนี่ยปืนซ้อมพวกนี้นะคะ เขาก็จะนิยมใช้ลูก 9 กันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปืนขนาด compact นะคะ ปืนขนาด compact ที่นิยมนะคะในประเทศไทยแล้วก็จนถึงทั้งโลกเลยนะคะ ก็คือตัว Glock 19 นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์นี้หน้าตรงหน้าโมเนี่ยก็จะมีขนาดพอๆกันนะคะ ก็คือตัว Glock 48 นี่นะคะ ขอใส่ magazine เหมือนเดิมเพื่อให้เห็นมิติปืนนะคะ ปืนก็จะขนาดเล็กลงมากับพวก full size นะถ้าเทียบกันนี่ สำหรับก๊อก 19 นะคะก๊อก 48 เนี่ย ราคาก็ไม่ได้ทิ้งกับพวกปืน full size ที่เป็นรหัส 17 นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 75,000 ถึง 80,000 นะคะ ก็แล้วแต่ร้าน แล้วก็จะมีทรง 1911 เหมือนกันนะคะ ที่ขนาด 4 นิ้วนะคะ ราคาก็พอๆกันกับ full size เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เริ่มต้น 100,000 บาทขึ้นไปนะ แล้วก็ปืนที่นิยมในไทยอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือ CZ75 Compact ตัวนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 70,000 กลางๆเหมือนกัน วัตถุประสงค์ของปืน Compact นะคะ ก็ใช้ทั้งในเชิงกีฬาแล้วก็พกพาได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างปืนใหญ่ก็ไม่ใหญ่เล็กก็ไม่เล็กนะคะ ในเชิงกีฬาเนี่ยก็คือลำกล้องอ่ะมันก็ยังประมาณ 4 นิ้วนะคะ ก็คือได้ในเรื่องของความแม่นยำนะคะ แล้วก็ recoil เนี่ยก็ยังปืนก็ยังมีความขนาดยาวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือ recoil ก็จะต่ำอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะไม่มันเทียบไม่ได้กับพวก full size อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในการพกพาเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะนิยมปืน compact ในการพกพากัน เพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็คือจะเบากว่า full size นะคะ ก็จะสามารถพกพา carry เนี่ยได้ทั้งวันเลยนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นปืน sub compact micro compact นะคะ ที่ลำกล้องตั้งแต่ 3.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ลงมาถึง 3 นิ้วนะคะ ปืน sub compact ที่นิยมในไทยนะคะ ก็จะเป็นพวกก๊อกนะคะ รหัส 26 รหัส 43X นะคะ พวกนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 75,000 ถึง 80,000 นะคะ จะเห็นได้เลยว่าก๊อกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น full size compact sub compact เนี่ยราคาเนี่ยก็จะอยู่ในระดับเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าปืนขนาดเล็กลงแล้วเนี่ยราคาเนี่ยจะถูกลงอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะปืนเล็กลงยิ่งแพงขึ้นด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะอันนี้ Micro Compact เป็น SIG P938 นะคะ อันนี้ก็จิ๋วเดียวนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 100,000 บาท เดี๋ยวใส่ magazine ให้ดู นี่นะคะ ก็จะนี่เล็กลงมาอีกนะคะเมื่อเทียบกับปืน Compact Micro Compact ที่นิยมกันตอนนี้นะคะ ก็คือ SIG P365 นะ ก็จะขนาดก็ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบรรจุกระสุนเนี่ย ตัวนี้จะบรรจุได้ 7 นัดนะคะ ขณะที่ P36 SIG P365 เนี่ยก็จะประมาณได้ 10 นัดนะคะ แต่ก็จะมีพวก magazine ที่ต่อออกมาบรรจุได้มากขึ้นก็แล้วแต่คนจะหาใช้กันนะคะ วัตถุประสงค์ของปืน Sub Compact Micro Compact นะคะ ก็เน้นพกซ่อนเรียบเนียนนะคะ บรรจุกระสุนก็อาจจะได้น้อยกว่าปืนพวก Full Size อยู่แล้วนะคะ ได้แค่ 7 นัด 10 นัดนะคะ ก็จะเป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใช้เน้นป้องกันตัวในระยะประชิดนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำนะคะ ก็คือจะให้มาเทียบกับ full size ที่มายิงปั้น X พวกนี้ก็ไม่ใช่นะวัตถุประสงค์มันคนละแบบกันนะคะ แล้วก็แรง recoil เนี่ย ปืนยิ่งกระบอกสั้นเนี่ยก็คือคุม recoil จะยากกว่า full size อยู่แล้วนะคะ สำหรับปืนแต่ละขนาดนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่ได้หนีกันเลยนะคะ คือแทบทุกขนาดเนี่ยราคาพอๆกันหมดเลยนะคะ เริ่มต้น ก็อยู่ที่การใช้งานนะคะ วัตถุประสงค์ของพี่ๆว่าจะเลือกซื้อมาเนี่ยก็คือเพื่อการแข่งขันพกพาพกซ่อนนะคะ ก็ แนะนำให้เลือกตามวัตถุประสงค์ดีกว่านะคะ มาถึงปืนพกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือปืนลูกโม่นั่นเองนะคะสำหรับกระบอกนี้นะคะ ก็เป็นยี่ห้อ Smith & Wesson นะคะ เป็นยี่ห้อที่นิยมกันที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้เลยนะคะ ถ้าเห็นปืนลูกโม่ก็จะนึกถึงปืนยี่ห้อนี้นะคะ Smith & Wesson อันนี้เป็นปืนขนาด.38นะคะลำกล้อง 3 นิ้วลำกล้องของลูกโม่เนี่ยเขาก็จะวัดขนาดเนี่ยค่ะตั้งแต่ตรงนี้นะคะ 3 นิ้ว ต่างกับพวกปืนพกที่วัดตั้งแต่รังเพลิงเลยนะคะ ก็ฉะนั้นน่ะปืน 3 นิ้วของลูกโม่เนี่ยก็คือโมมองว่ามันเป็นไซส์ที่แบบ standard มากๆนะคะ ซึ่งลูกโม่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ลำกล้อง 2 นิ้วจนถึง 6 นิ้วเลย ซึ่งจริงๆมากกว่า 6 นิ้วอ่ะก็มีนะคะ แต่ว่าในไทยก็จะผิดกฎหมายเนาะ สำหรับปืนลูกโม่นะคะ ข้อดีของมันเลยนะคะ ก็คือแทบไม่มีวันขัดลำนะคะ คือถ้าเกิดสมมติเรายิงเนี่ยแล้วลูกมันด้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถยิงนัดถัดไปได้ทันที จะต่างพวกแมกกาซีนเนี่ย ถ้าเกิดลูกติดปุ๊บเนี่ย ก็ต้องมานั่งเคลียร์ลูกกันก่อนเนาะ ถึงจะยิงนัดถัดไปได้ เรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือปืนลูกโม่เนี่ย ก็จะไม่คัดปลอกนะคะ ก็เป็นที่มาของพวก คนนิยมเอาไปใช้ในคดีอาชญากรรมพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทิ้งหลักฐานนั่นเอง ก็ข้อเสียของลูกโม่นะคะ ก็คือบรรจุกระสุนได้น้อยนะคะ อย่างกระบอกนี้นะคะ บรรจุได้แค่ 6 นัดเท่านั้นเองนะคะ ก็เวลาถ้ายิงป้องกันตัวเนี่ย คือสำหรับโมถ้ายิงป้องกันตัวในบ้านอ่ะ 6 นัดอ่ะก็ค่อนข้างคิดว่าเพียงพอนะคะ ก็คือถ้าหมดแล้วเนี่ยมัน reload กระสุนเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ใช้ยิงต่อสู้นะคะ พวกเนี้ย 6 นัดอ่ะก็ถือว่าเสียเปรียบมากๆเลยกับปืนแมกกาซีน สำหรับเรื่องราคานะคะ คือ Smith & Wesson เนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 80,000 นะคะ ไปจนถึงแสนก็แล้วแต่รุ่นแล้วก็ขนาดกระสุนนะคะ แล้วก็ ยี่ห้อที่นิยมกันในไทยนะคะรองลงมาก็คือพวกเทารัสที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะคะสำหรับขนาดกระสุนเนี่ยอันนี้ก็คือจุด38ใช่ไหมคะมันก็จะมีจุด357จุด44นะคะแต่ว่าจุด38เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมที่สุดนะคะตั้งแต่การขอใบอนุญาตที่ของ่ายกว่านะคะแล้วก็ราคากระสุนเนี่ยก็จะย่อมเยากว่านะคะก็ใช้ในการฝึกซ้อมพวกนี้นะคะก็ ขนาด 3.38 เนี่ยก็คือจะเป็นที่นิยม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นความรู้นะคะเพื่อให้พี่ๆทุกคนนะคะเลือกซื้อปืนพกกระบอกแรกนะคะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนจบนะคะอย่าลืมกดติดตาม Channel Mo แล้วก็กดไลค์เพจ Channel Mo ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ